มาที่ละครเล่ห์ร้ายเกมลวงสัปดาห์นี้มีเรื่องพลิกๆให้ลุ้นกันอีกแล้วนะคะ หลังจากที่พัชนินได้หลักฐานสำคัญเรื่องสามีมีชู้ บอกเลยว่าได้รู้พร้อมกันแน่นอน เรื่องนี้แต่ละฉากบอกเลยว่าแซ่บร้อนแรงทั้งนั้นค่ะ โดยเฉพาะการปะทะอารมณ์กันของทิสาวริธิสากับเปรี้ยวทัศนียา ที่แต่ละคิวในการถ่ายทำจะต้องสาดอารมณ์กันทุกครั้ง จนเปรี้ยวต้องแซวเลยว่านี่เป็นละครเรื่องแรกที่เวลามากองถ่ายไม่ต้องเอาเก้าอี้มานั่งเพราะต้องถ่ายทำกันต่อเนื่องเลยค่ะ
หนูจะบอกว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องแรกเลยที่ตั้งแต่เปิดกล้องมาจนถึงวันนี้ปิดกล้องแล้วหนูยังไม่เคยเอาเก้าอี้มาเลยเพราะหนูรู้หนูไม่ได้นั่ง ขอยืมเขามา แผ่นเบรกมี5ใบใช่ไหมหนูมีทั้ง5ใบหนูก็เลยไม่รู้จะเอาเก้าอี้มาทำไมพี่เติ้ลขู่ไว้แล้วตั้งแต่ก่อนเปิดกล้องว่าทุกอย่างมันจะดำเนินการไปอย่างรวดเร็วเพราะว่าถ้าทุกคนอ่ะต้องแม่นบท แล้วบทเรื่องนี้ยากมาก ยาวทุกซีนแบบเขาเรียกว่าอะไรอะฟาดฟันกันทุกวันแทบจะทุกซีนที่ได้เจอหน้ากันอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็บทก็ยาวเหมือนแบบ ไม่มีใครเงียบเพื่อยอมกันอะทุกคนแบบ เธอพูดเหรอฉันพูดบ้างอะไรพี่เติ้ลเขาใส่ใจรายละเอียดเล็กๆถึงแม้ว่าเราจะถ่ายเร็วแต่ว่าผลงานแบบรับรองว่าแบบมีคุณภาพจริง
ติดตามชมเล่ห์ร้ายเกมลวงทุกวันเสาร์และอาทิตย์เวลา 20:30 น.และชมย้อนหลังได้ทาง Netflix นะคะ มากันที่นางเอกละครมรกตสีรุ้งเกรซพัสสิตาในละครกำลังเข้มข้นมีอะไรให้เซอร์ไพรส์ตลอดเวลานะคะ และนอกจากเรื่องนี้ยังมีโอป้าลัมซิ่งที่กำลังเดินหน้าถ่ายทำกันอยู่ งานจะแน่นแค่ไหนสาวเกรซก็ยังหาช่วงเวลาว่างไปทำกิจกรรมสุด love อย่างการเล่นกอล์ฟตอนแรกก็ตามหวานใจอย่างอ้นอัครวัตรไป ล่าสุดติดใจถึงขั้นลงคอร์สเรียน up skill แล้วเกรซบอกว่าชอบ moment ตอนเล่นกอล์ฟเพราะมันสนุกและได้ฝึกสมาธิกะเล่นขำๆแต่ถ้ามีแข่งเจ้าตัวก็พร้อมเตรียมลงแข่งนะคะ ดูท่าจะไม่ใช่เล่นๆแล้วนะคะเนี่ย
คือเขาว่าเป็นคนริเริ่มให้เราลงสู่กีฬานี้ แล้วก็ไปกับเขานั่นแหละติดสอยห้อยตาม แต่ว่าตอนนี้เริ่มปีกกล้าขาแข็งไปคนเดียวได้ไปกับเพื่อนได้ไม่มีพี่โอนอะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็นกีฬาที่เผาผลาญดีมาก เพราะมันเดินเยอะอะตีวันแรกรู้สึกเหมือนไหล่จะหลุด <laughs> ไม้หนักมาก โชคดีที่เป็นคนแบบตีโดนลูก แต่ว่าทิศทางเป็นเรื่องของอนาคต <laughs> มันอาจจะซ้ายทีขวาทีไม่เป็นไรให้มันวิ่งไปข้างหน้าอะไรอย่างเงี้ยก็คือตั้งใจเรียนเลยเขาก็จะเรียนอาทิตย์ละ1 ครั้ง ก็เป็นวันที่เราว่างเว้นจากการถ่ายละครพอดีใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์เผื่อช่องแบบว่าแข่งขันกีฬาสีแล้วมีกีฬากอล์ฟอะไรอย่างเงี้ย
ติดตามไลฟ์สไตล์ของเกรซและผลงานละครทั้งมรกตสีรุ้งและโอป้าลัมซิ่งกำลังถ่ายทำกันอยู่แฟนๆรอชมนะคะ
นิวพาซ่าเสาร์นี้บุกเบื้องหลังรายการ The Social Warrior สมรภูมิโซเชียล
รายการ New Plaza ซีซั่น2เสาร์นี้ 15:35 น.นิวหนวดขอบุกตะลุยกองรายการที่กำลังมีกระแสในโลกโซเชียลกับรายการ The Social Warrior สมรภูมิโซเชียลที่เขาว่า master ทะเลาะกันเรื่องจริงไหมหรือเหล่า Warrior ไม่ถูกกันจริงหรือเปล่างานนี้นิวหนวดไปสืบมาให้แล้วรับรองแซ่บมากค่ะ
จริง ก็ตีกันจริงๆก็ตีกันจริง
คอยเบรกคอยเบรก
ใครมารายการเพื่อแสงหรือโชว์ความสามารถ
ในรายการนี้มีใครไม่เกลียดกันก่อนคะเอาจริง
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ